เชี่ยนี่มันร้านจริงมันเนี่ย คุณย่ามันทิ้งร้านให้กูหรือมันทิ้งเศษขยะให้กูเนี่ย เชี่ยปลดล็อก500กูได้โต๊ะกินข้าวโต๊ะนี้พังเกินไป นี่พังในบ้านกูก็ใช้ได้นะ เลื่อนไปที่ห้องครัว อันนี้ห้องครัวมึงอะเนี่ย มีอะไรวะเนี่ยไม้ถูพื้นกับโต๊ะโคตรยาว <laughs> นี่ห้องครัวมึงเหรอเนี่ย อาจจะต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่ม โอ้เออเนี่ย ดูเป็นห้องครัว เมื่อกี้คืออะไร กูสามารถตั้งชื่อได้เหรอ เออ เดี๋ยวนะ Yeah นี่ชื่อที่โคตรดี ชื่อนี้ฮะ ชื่อนี้จริงๆ ชื่อนี้ดีจริงๆเฮียแม่ง <laughs> ดูเหมือนว่าจะทำตรงนี้ก็จะหาย หากับชื่อร้านวะ ทำไมคนเข้าร้านกูไม่อย่างกับพระเอกในอนิเมะเลยวะ เฮียถ้ากูกดจิ้มที่ลูกค้าลูกค้าจะกินไวขึ้น อย่ากูรัวเลยอย่าดูดิรีวิว ไอ้นินจาเมื่อกี้เฮียแล้วทำไมชื่อมึงส้นตีนชื่อห้องโถงห้องโถง สั่งข้อคืออะไรอะอะไรวะฮะมึงใคร ดี อะไรวะ อ๋อ มันเกมบวก อ่าฮะแล้วก็ บวกกันเป็นไฟ ยินดีด้วยฮะ กูไม่เข้าใจ ชื่อมันก็ เป็นน้ำแอปเปิลนี่กูแบบ ตั้งใจใช้ทั้งไฟใช้ทั้งความแข็งแรงใช้ทั้งประสบการณ์เพื่อทำเป็น จะมาทำเป็นน้ำแอปเปิล ว้าวโคตรน่ายินดี เชี่ยกูอยากจ้างพนักงาน รับสมัคร300โอเคกูจ้างให้มึงมาทำงานที่นี่แล้วช่วยกูดิ มึงก็รีบกินกัน ร้านมาแล้วมึงก็มาอีกโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เฮีย โอ้ยโอ้ยนะแอปเปิลเข้าป้อนโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยชื่อพนักงานเร็วดิสก็ตบส้นตีนหัก What the hell?